สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่นMscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมผมคัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายแล้วนะครับมาถึงรอบนี้นี่จะเล่นกันแบบเหย้าเยือนครับเพื่อหาทีมเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มต่อไปนะครับคลาสโนดาจากรัสเซียครับจะเปิดบ้านเจอกับ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาจากกรีซคลาสโนดาเนี่ยมารอเล่นในรอบนี้เลยนะครับล่าสุดนี่เล่นในลีกมาแปดนัดรั้งอันดับห้าของลีกรัสเซียครับตัวหลักๆมีดานิเอลอัตกินนะครับทอนนี่วิเฮน่าครับหน้าเป้าเป็นมาคุสเบิร์กเหมือนเดิมฝั่งของ พี เอ โอ เค จากกรีซเนี่ยรอบที่แล้วถือว่าทำได้ดีมากนะครับเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างเบนฟิก้ามาได้สองประตูต่อหนึ่งเข้ามาถึงรอบนี้นะครับลงเล่นในฟุตบอลลีกไปแล้วสองนัดผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับมีคารอซูริเดอร์สกี้นะครับคริสตอสโซลิสอันดิยาซิปโควิดเป็นตัวที่เด็ดจากผลสุดท้ายต้องย้อนไปปี สองพันสิบห้า นะครับในฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มครับปรากฏว่าคลาสโนดาเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง แล้วก็เกมบ้านของ พี โอ เค นี่จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แน่นอนก่อนเกมคลาสโนดาถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับผมยังชอบไปที่ทีมเยือนอย่าง พี โอ เค ซาโลนิกานะครับรอบที่แล้วผลงานที่ชนะเบนฟิก้านี่เข้าตามากๆนะครับและจะว่าไปทรงบอลแบบ พี เอ โอ เค นี่เล่นเหนียวแน่นนะครับตามแบบฉบับบอลกรีซเราค่อยมาหวังผลกับเกมในบ้านครับซื้อสองมุมครับเชียร์ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ครับ คู่ต่อมาตีสองตรงเช่นเดียวกันนะครับไปดูมัคคาบี้เทลอาวีฟแชมป์ลีกจากอิสราเอลครับจะเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซาวบวกแชมป์ลีกจากออสเตรียครับมัคคาบี้เทลอาวีฟเนี่ยเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะดินาโมเบรสมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับมีมิดฟิลด์อย่างดานกราเซอร์ดานบีตันนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นอีเทเชเตอร์ฝั่งของเรดบูลซาวบวกเนี่ยได้บายมาในรอบนี้เลยนะครับก็จะมีตัวหลักๆอย่างพวกโมฮัมเหม็ดกามาร่าโดมินิกโซเบสไลน์นะครับคู่หน้าเป็นเชียกูโกอิต้าเล่นกับแพสเซนดาก้านะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เรดบูลซาวบวกบุกมาเหนือกว่าครับ แน่นอนถ้าดูจากเกรดบอลนี่บอลออสเตรียยังไงเกรดบอลก็ดูดีนะครับเพียงแต่ว่าผมมองว่าเรดบูลซาวบวกชุดนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างใช้ดาวรุ่งเป็นหลักนะครับเรื่องของประสบการณ์นี่น่าสนใจมากนะครับดังนั้นในเกมเล่นเย่าเยือนแบบนี้นี่ไม่มีความจำเป็นที่เรดบูลซาวบวกจะต้องถึงขนาดบุกมา ชนะในคืนแบบนี้ก่อนนะครับผมมองว่าเกมแบบนี้เรดบูลซาวบวกจะเล่นเอาเสมอก่อนครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นมาคาบี้เทลอาวีฟนะครับเล่นในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยได้ครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับไปที่ฟุตบอลคาราบาวครับรอบที่สามครับลูตันทาวน์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับลูตันเนี่ยรอบที่แล้วบุกเอาชนะเรดดิ้งมาได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับออกสตาร์ทในฟุตบอลลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนี่ชนะสองนัดรวดด้วยครับมีตัวหลักอย่างเจมส์คอลลินเอเลียตลีแฮร์รี่คอนิกฝั่งของแมนยูเนี่ยได้มารอเล่นในรอบนี้เลยนะครับแต่ก็อย่างที่ทราบกันว่าออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกแย่มากนะครับแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งต่อสามคาดว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ยจะปรับตัวสำรองมาลงเล่นในคืนวันนี้ครับประตูจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับแนวรับพวกเอริกไบยี่เดียโกดาโลจะได้ลงนะครับตรงกลางเฟร็ดดอนนี่ฟันเดอร์เบกตัวใหม่ที่ประเดิมประตูแรกได้เลยเนี่ยก็จะได้เล่นตัวจริงในคืนวันนี้นะครับเช่นเดียวกับแนวรุกพวกแดเนียลเจมส์โอริออนอีกาโลก็จะลงล่าตาข่าย แน่นอนก่อนเกมแมนยูถูกยกให้เหนือกว่าเยอะพอสมควรในการบุกมาเยือนนะครับคือจะว่าไปโซชาต้องรีดฟอร์มเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเป็นบอลคาราบาวครับแล้วก็เป็นรอบแรกๆมาเยือนทีมอย่างลูตันก็ตามครับแต่ว่าพวกเขาต้องพยายามชนะเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับหลังจากที่แพ้คาบ้านมาในเกมลีกครับดูแล้วแม้ว่าแมนยูจะส่งผู้เล่นสำรองลงนะครับแต่ว่าศักยภาพโดยรวมยังดีกว่าลูตันและพวกกลุ่มตัวสำรองนี่ก็อยากจะโชว์ฟอร์มเหมือนกันนะครับเชียร์ไปที่แมนยูครับผมมองว่าจะชนะขาดถึงสองประตูได้ครับสรุปสามทีมคืนวันนี้ครับผมชอบไปที่ พี โอ เค ซาโลนิก้า มัคคาบีเทลอาวีฟและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฝากไปด้วยครับ ไลน์ แอท เซเว่น เอ็ม Score ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ